เรื่องนี้ก็ประทับใจ หลาย ๆ ฉากเลยครับแทบทุกฉากครับแต่ฉากที่ชอบมาก ๆ ก็เป็นฉากที่แบบได้ขึ้นไปเขาค้ออะไรเงี้ยครับ
เธอ กับฉัน เมื่อวันวานเป็นฉันเพื่อน กลับ ลางเลือนคำว่าเพื่อนจางหายไป เหตุได้ชิดเคียงไกล จึงได้รักฝังใจ ไม่ผิดใช่ไหมเพราะรู้ใจกันตลอดเวลา
ฉากที่ประทับใจเป็นฉากที่สิงหามาช่วยมิถุนาไว้ทำกลางเด็กช่างกลตีกันนะคะมันให้ feel ประมาณว่า โรแมนติกนิดๆแล้วก็ดูน่ารักนิดๆนึงอะค่ะก็เลยชอบ
ให้สุขอุรา ไม่เคยทิ้งร้างลา สุขและทุกข์ฟันฝ่า การเวลา ล่วงมาแปรเปลี่ยนใจ เปลี่ยนความรักฉันเพื่อกลบลบเลือนหายไป
ครับประทับใจฉากไหนอะครับ ก็คงเป็นฉากที่อยู่ในห้องเรียนนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนบรรยากาศ มันเหมือนชีวิต ของผมที่เพิ่งจบมาจากม.6 นะครับ
ซีนที่ชอบนะคะก็คือตอนไปลานสเก็ตกันค่ะ เพราะว่าเล่นสเก็ตไม่เป็น แล้วก็ต้องไปหัดวันนั้นก็รู้สึกว่าสนุกดีค่ะ แล้วก็ประทับใจความร้อนมากค่ะ
ประทับใจฉากเล่นสเก็ตครับ มันเป็นฉากที่แบบ ผมรู้สึกว่าผมได้แสดง character จุดเด่น ออกมาได้มากสุดตั้งที่แสดงเรื่องนี้มาครับ
มีอะไรวะสง
เกิดอะไรวะ
ก็ไอ้พวกเนี้ยแม่งหากูบ้าหม้อ
เฮ้ย
บ้า
ใส่ความชัดจริงหรอ
คำว่าเพื่อนจางหายไป
ชอบซีน ที่อยู่โรงเรียนครับซีนที่อยู่โรงเรียนซีนสอบคือจะเป็นแบบว่าทุกคน นั่งทำสอบกันแล้วคือแบบพวกผมจะแบบนั่งลอกกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเหมือนชีวิตจริงนะ
ต่อจากนี้คงไม่
ประทับใจก็ประทับใจฉากที่ไปเล่นน้ำที่สวนสยามค่ะ เพราะว่าเหมือนกับแบบ คือไม่เคยแบบถ่ายที่แบบว่าใส่ชุดว่ายน้ำด้วยกันทุกคนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับแบบมันสนุกจริง ๆ ด้วยแบบไปเล่นจริง ๆ มันก็เลยแบบได้ feel แบบสนุกสนานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ร้อนนิดหน่อยแต่ก็สนุกดีค่ะ
อะไร ไม่รู้ฉันเองยังว่า